คุณจตุพรมองอนาคตเพื่อไทยยังไงในวันที่คุณทักษิณตัดสินใจเดินหน้ากลับเข้าคุกฮะ
ผมว่าเหนื่อย
อืม
คือผมเนี่ยอยู่กับคุณทักษิณตั้งแต่พลังธรรมนะ
ครับ
พลังธรรมก่อนที่คุณทักษิณจะเข้าในพลตรีจำลองศรีเมืองทำไว้สี่สิบกว่าเสียง คุณทักษิณเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคต่อเนี่ยเหลือยี่สิบกว่านะ
ครับ
แล้วพอเลือกตั้งครั้งถัดมาคุณทักษิณลาออกจากหัวหน้าพรรค
อืม
แล้วก็ได้คุณหญิงสุดารัตน์เหลือเพียงแค่เสียงเดียวกรุงเทพมหานครก่อนจะมาพรรคตั้งไทยรักไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าทางการเมืองเนี่ยมันจะได้สำเร็จทุกครั้ง
ครับ
ครั้งนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ศรัทธานี้หายไป
อืม
นะครับจากการเดินทางกลับมาของคุณทักษิณนะครับยี่สิบสองสิงหาคมปีหกหก การตระบัดสัตย์จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ยจุดยืนประชาธิปไตยนั้นเนี่ยสูญหาย
ครับ
ต่อมานะครับจุดแข็งอีกเรื่องก็คือทำตามนโยบาย
อืม
นโยบายอย่างไรก็ดูตามป้ายโฆษณาเนี่ย ซึ่งเนี่ยครับล้มเหลวเนี่ยนะครับเรียกว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ทำได้บ้างก็ไม่ได้สำเร็จครบถ้วน
อืม
นะครับตามให้คำมั่นสัญญาไม่เคยเดินมาถึงจุดนี้นะ
อืม
นะครับนายกรัฐมนตรีเรียงกันสองคน ปรากฏว่านโยบายนี่ล้มเหลวหมด
อืม
เพราะเนี่ยครับพอเสียจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับตระบัดสัตย์ข้ามขั้วกันมานั้นความเชื่อมั่นไม่บังเกิด
อืม
นะครับพอความเชื่อมั่นหายไปเนี่ยความสำเร็จในอดีตแม้กระทั่งตัวคุณทักษิณอยู่ในประเทศไทยนะ หาความสำเร็จเหมือนเดิมเมื่อก่อนเนี่ยนะครับใช้คำว่าคิดใหญ่ทำเป็น
ครับ
นะครับใครก็พูดอะไรก็ได้แต่ว่าพูดแล้วเนี่ยทำได้เป็นจริงมีแต่เขาอะแต่รอบนี้หายหมด
อืม อืม
และจนกระทั่งนะครับฟางเส้นสุดท้ายก็คือคลิปเสียง
ครับ
นะครับ
Uncle
เพราะฉะนั้นนักการเมืองนั้นเนี่ยนะครับไอ้ตะเข็บชายแดนเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึง
ครับ
และผมว่าเห็นว่าจะลุกลาม
อืม
เพราะว่าเดิมมีนักการเมืองผู้แทนราษฎรวันก่อนที่ออกมานี่มานั่งพูดกับผู้พันปุ่นเนี่ย
ครับ
คือเราเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นพรรคเนี่ยครับกระแสมากกว่า มากกว่าการใช้ทุน
ครับ
นะครับทุนในการเลือกตั้งในไทยรักไทยครั้งแรกเนี่ยนั่นแหละใช้มาก
อืม
ครั้งที่สองปีสิบแปดนี่ใช้มากตอนหลังนี่ใช้กระแสเป็นหลัก
อืม
นะครับทุนน้อยจัดตั้งในระดับแกนเท่านั้น
ครับ
แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยนะครับกระแสหายหด
อืม
นะครับก็คือหมายความพอไม่มีกระแสเนี่ยเหลือการจัดการอย่างเดียวนะ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ติดลบด้วย นะครับโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยมันไปแรงมากไปอย่างรวดเร็วนะ
อืม
คือเนี่ยนะครับถ้าเราวิเคราะห์กันมาเนี่ย
ครับ
ว่าทำไมเนี่ยครับพรรคสายของคุณทักษิณเนี่ยจึงได้รับความนิยมที่ยืนยาว
อืม
เหตุผลเดียวเพราะคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับมาใช้เวลาเพียงแค่สองปีนั้นนะ
ครับ
ทำลายศรัทธาเสียสิ้น นะครับแม้กระทั่งวันนี้หลายคนก็อาจจะชื่นชมว่าเขาเข้าเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าเขาเข้ามาเขาเข้ามาแล้วแต่ไม่ได้เป็นไปตามพระบรมราชโองการ
อืม
จึงจะต้องกลับเข้าไปใหม่
อืม
แต่หลักของคนไทยเราก็ไม่ได้มีหลักเรื่องการซ้ำเติมอะไรแต่ว่า
ครับครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือผมเชื่อว่าบรรดานักการเมืองเนี่ย จะไหลออกมากผมมองถึงขนาดว่าที่คุณทักษิณเคยประกาศว่าเป้าเลือกตั้งครั้งหน้าต้องการสองร้อยเสียง
อ่า
ตอนนี้ครึ่งของผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเสียงยังไปยาก ผมในฐานะที่มือปราศัย
ครับ
รอบประเทศนะครับทั้งสามพรรคการเมืองเนี่ยนะครับในเครือข่ายนี้นะครับรวมกระทั่งนับพลังธรรมด้วย
อืมอืม อืม
ก็สี่พรรคเนี่ย
อืม
ผมรู้อารมณ์ผู้คนแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็เป็นคนเป็นนักการเมืองมา
ครับ
กระแสไม่เหลือแล้ว
นิดเดียวฮะแปลว่าแปลว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าให้ประเมินเนี่ยนะฮะ
นะครับ
คุณทักษิณยังจะอยู่กับเพื่อไทยไหมฮะหรือจะเซ้งละทิ้งละ
คือปัญหาก็คือว่า เอากันโดยเนื้อแท้นะ
อืม
นะครับในทางพฤตินัย คุณทักษิณก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง
ของพรรคเพื่อไทย
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับคือไม่ไม่เอาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยมันก็ไปต่อไม่ได้โดยสภาพ ก็คือหมายความว่าปิดปิดบริษัทปิดพรรค
อืม อ่า
นะครับเพราะว่าคนอื่นถ้าคนอื่นจะไปทำต่อเนี่ยแบรนด์มันโดนไปแล้ว
ครับ
นะครับคือหมายความว่าแบรนด์เนี่ยมันมันเจอเรื่องนี้มันเสื่อมไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
สู้เขาไปทำแบรนด์ใหม่ไม่ดีกว่า
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นในบรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมีอาการกันทั้งหมดนักการเมืองเก่าๆเนี่ยเขารู้ว่าครั้งนี้เขาจะแพ้เราจะชนะ
ครับ
ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยเขาก็รู้หาชัยชนะไม่เจอเมื่อก่อนใครออกจากพรรคโดยส่วนใหญ่สอบตกนะแต่ก็รอดมาบ้างแบบซีกที่ออกไปทางภูมิใจไทยเนี่ย
อืม อืม
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาสู้กับกระแสขาดของเพื่อไทยมาโดยตลอด
ครับ
นะครับจนกระทั่งเนี่ยครั้งการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกที่ภูมิใจไทยจะได้เปรียบในเรื่องกระแสกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเป็นรองเรื่องกระแสตลอดเขาก็สู้เรื่องการบริหารการจัดการ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผลเนี่ยนะครับการกลับมาของคุณทักษิณ นะครับแม้กระทั่งสองนายกจนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ตาม
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีวันจะกลับนะครับไปที่จุดเดิมได้อีกนะครับส่วนใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่
ครับ
นะครับผมอยู่ตรงนั้นมาผมย่อมที่จะเห็น
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ